จากเด็กเลี้ยงวัว
เช่าเพราะว่าผมชอบพี่บอยอยู่แล้วครับอยากได้พระที่แกสร้างให้ผมชุดหนึ่งสองแสน
เช่าสองแสน
ผ่านไปเดือนกว่าเขาเล่นกันแปดแสนห้าครับ
เจ้าสัวทองคำชุดนั้นแปดแสนห้า
ครับ
รับจ้างเลี้ยงวัวเขาให้เท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบบาทต่อวันหุงข้าวกับข้าวไม่มีก็กินกับซอสให้มันนอนหลับตื่นเช้ามาเราก็สู้ใหม่ ตอนที่ลงมากรุงเทพผมก็เลยเอานิ้วไปแตะดินป่าช้าผมก็ใส่หน้าผากขอให้ผมกลับมาแล้วมีเงินผมจะมาสร้างเมรุให้กับหมู่บ้าน
เงินที่เป็นกองในพานนะจอร์จถือพานถวายพระอาจารย์สุริยันนะเก้าล้านกว่าบาทพี่ไม่เคยเห็นเซียนพระรุ่นใหม่คนไหนถวายเยอะขนาดนี้เลย
ผมไม่ได้เล่นพระหลักล้านแต่ผมมีวันนี้ได้เพราะพระหลักร้อย
จอร์จเราไม่ได้เจอกันกี่ปีวะ
ประมาณห้าถึงหกปีครับพี่
ห้าหกปี
ครับ
เมื่อก่อนมึงไม่พูดเก่งขนาดนี้แล้วมึงเมื่อก่อนมึงหนวดไม่ยาวขนาดนี้ด้วย
ครับ ครับ ตอนนั้นยังเป็นหนำแหนมเข้าเมืองกรุงครับ
คือผมเนี่ยกับจอร์จเนี่ยเรารู้จักกันมาหลายปีแล้ว
ครับ
ไม่เจอกันมานานมากจนผมมาเห็นจอร์จเนี่ยนะครับมาเห็นน้องแล้วคุ้นคุ้นหน้าลูดลูดมือถือไปคือผมเนี่ยนะครับก็คือศึกษาเรื่องพระด้วยมาเห็นเอ๊ะมีคนชื่อจอร์จราชสีห์มันหนวดหนวดไม่น่าใช่น้องกูเหมือนผอมๆโอ้โห
ครับ ความหน้าคมคม
ไม่เจอกันแล้วไม่คิดว่าจะใช่คนเดียวกัน จอร์จทักมาในแฟนเพจแล้วเราได้ได้โทรคุยกัน
ครับ
จึงรู้ว่าเฮ้ยจากน้องที่เอาตรงๆนะภาษาว่าบ้านๆนี่คือเด็กบ้านนอกเข้ามาในกรุงเทพ
ครับ
มาตามหาความฝันวันนี้มึงเป็นเซียนพระมึงเป็นเด็กวัดที่
ครับ
พี่น้องชาวอีสานรู้จักมึง
ครับแต่ก็ยังไม่ได้โด่งดังอะไรมากครับแต่ว่า
เพิ่งเริ่มต้น
ครับ แต่ทำแล้วมันสำเร็จเป็นอย่างๆไปครับ
อ่า
ต้องว่าอย่างนั้นดีกว่าครับ
วันนี้พร้อมจะเปิดเผยชีวิตไหมเผื่อเรื่องราวของเด็กบ้านนอกคนหนึ่งจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนจอร์จแนะนำตัวตัวเองก่อนจอร์จชื่อในวงการพระเนี่ยเขารู้จักก็คือจอร์จ
ครับ ครับ จอร์จราชสีห์อีสานครับเป็นศิษย์หลวงพ่อสุริยันโฆสปัญฺโญที่วัดป่าวังน้ำเย็นครับ
จังหวัดมหาสารคาม
จังหวัดมหาสารคามครับ
ก่อนจะมาเป็นเซียนพระต้องบอกก่อนนะฮะทุกวันนี้จอร์จเนี่ยจากเด็กเลี้ยงควายจนๆทุกวันนี้มีฟาร์มควายเป็นของตัวเองมีฟาร์มไก่เป็นของตัวเองมีที่นาเป็นของตัวเองมีชื่อเสียงไปไหนมีคนรู้จักชีวิตมันพลิกมาจากนี้ได้ไงวะ
ครับ ถ้าเริ่มตั้งแต่เด็กครอบครัวจะเรียกว่ามีฐานะมันก็ระดับกลางๆอยู่ครับเพราะว่าพ่อเป็นครูแต่ว่าช่วงวิกฤตนี่ก็คือตอนมหาลัยเราทำสวนทำอ้อยแล้วมันมันขาดทุน พ่อก็เป็นหนี้สหกรณ์ต้องเอาเงินไปจ่ายรายเดือนให้กับสหกรณ์ครูเดือนละ สองพัน กว่าบาท
พ่อเป็นครู
เป็นครูแต่เงินเดือนเงินเดือนติดลบ
แล้วไปกู้ไปกู้ โอ้เงินติดลบไปกู้เท่าไหร่พ่อ
กู้ประมาณสองล้าน
โอ้โห
หลังจากนั้นก็มีแค่นั้นจริงๆมันไม่มีรายได้เข้าในบ้านเลยครับแม่กับพ่อก็ต้องหาอะไรทำเพิ่มอย่างแม่ก็จะเริ่มตัดอ้อยตั้งแต่มัดละบาท
แม่มีอาชีพตัดอ้อย
ใช่ครับตัดอ้อยแล้วก็นับใส่สิบห้าลำ สิบห้าถึงยี่สิบลำแล้วก็ได้ครบแล้วก็มัดมัดมัดใส่
มัดเป็นกำ
ครับช่วง
ได้กำละเท่าไหร่
กำละหนึ่งบาทครับ
กำละบาท
สิบห้าลำมัดหนึ่งหนึ่งบาทต้องตัดได้วันละสามร้อยมัดถึงจะได้เงินสามร้อยบาทช่วงเวลานั้นคือผมอยู่ประมาณปีสองปีสามผมเลยเริ่มคิดแล้วขอตังทางบ้านไม่ได้แบบเดิม
อืม
แบบมัธยมผมก็เลยเลือกมีงานอะไรในจังหวัดอุดรผมจะทำทุกอย่างเลย
อืม
ผมก็ไปสมัครพาร์ทไทม์ร้านอาหารชั่วโมงละสามสิบห้าบาท
ไปเป็นพนักงานล้างจานเหรอ
ใช่ครับล้างจานเดือนละไม่ถึง ห้าพัน มองเห็นวัยรุ่นรุ่นเดียวกันมานี่เขามากับแฟนในเซ็นทรัลอุดรเราแม่งใส่ชุดเข็นรถขยะ
อ่า เห็นขยะไปทิ้ง
ครับก็ว่ามันมันก็ไม่ได้เดือดร้อนใครผมก็ทำ
ไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนเหมือนวัยรุ่นเขา
เพื่อนชวนก็ไม่ค่อยไปเพราะ
อืม
เราไม่มีตังค์ไปออกกับเขาผมก็เลือกที่อยู่ห้องแล้วก็หุงข้าวกับข้าวไม่มีก็กินกับซอสให้มันนอนหลับตื่นเช้ามาเราก็สู้ใหม่วันนั้น
กินข้าวกับซอส
ใช่ครับเอายังไงก็ได้ที่ไม่ให้พ่อกับแม่รู้ว่าเราไม่มีอะไรกินนะผมจะไม่เคยบอกเพราะว่าบอกไปแม่ก็จะต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้น
ย้อนไปตอนเด็กๆเด็กชายจอร์จตอนที่แม่ทำงานตัดอ้อยได้กำระบาดมองแม่รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกสงสารนะพี่แล้วก็ไม่กล้าจะเอ่ยเรื่องตังกับแม่เลย
อันนี้มึงไม่ได้มาดราม่าไม่ได้แบบมามาให้คนดูเศร้านะ
ไม่ครับ ไม่ครับพูดกี่ร้อยรอบก็เหมือนเดิมเพื่อนที่สนิทกันจะรู้
เรามาเจอที่กรุงเทพอยู่บ้านนอกตัดสินใจไง
เข้าไปอยากไปเป็นพิธีกรแล้วก็อยากเป็นพวกตัดต่อ
เอาภาษาภาษาเงี้ยอยากเป็นยูทูบเบอร์
ทำภาพ ครับแต่ทำไม่เป็นสักอย่าง
อ่ะดูเอาตรงๆนะฟังเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
ผมกับไอ้เจ้าจอร์จเนี่ย
ครับ
เราเจอกันที่กรุงเทพเป็นงี้ผมว่าเปิดเป็นแบบห้องตัดต่อเป็นบริษัทเล็กๆเช่าตึกเล็กๆแล้วก็ซื้อคอมมานะให้น้องๆพัฒนาใครหน่วยก้านดีก็เอามาเป็นยูทูบเบอร์นะตอนนั้นพี่ทำงานแกรมมี่อยู่แล้วก็รับน้องๆที่มาจากบ้านนอกเอาตรงมึงคือหนึ่งในนั้น
ครับ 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 ครับ
จำได้ไหมเราไปเช่าตึกแถวแล้วตึกแถวมันไม่มีอะไรเลยเป็นเหมือนบ้านผีสิง
ครับ ใช่ครับแล้วก็เป็นผมนอนเฝ้าอยู่คนเดียวทุกคนไม่อยู่เลย
เป็นอย่างงี้ผมอะ
กลางคืนครับ
พนักงานในในนั้นอะเขาเป็นคนกรุงเทพกันหมดมึงเป็นคนบ้านนอกอยู่คนเดียวดังนั้นมีปัญญาไปเช่าห้องอยู่ไหม
ไม่มีครับ
อ่าอันนี้พูดตรงๆนะจอร์จพี่ไม่ได้ดูถูกมึงนะคือจากบ้านนอกมามาหาความฝันที่กรุงเทพ
ครับ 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 พอไปอยู่ที่นั่นคนบ้านนอกนะผมก็ถือแต่ว่าเอาความขยันเข้าแลกสอนตัดต่ออย่างเงี้ยพี่สอนผมผมก็ทำไม่ได้
อืม เออ
ให้ผมแต่งรูปผมก็ทำไม่ได้ให้เป็นพิธีกรก็พูดตกอีสานตกลาวก็ทำไม่ได้แต่ตอนนั้นพวกพี่รักผมเพราะว่าผมขยันอย่างเดียวเลย
อือฮึ อือฮึ อืม อืมธรรมชาติเนี่ยความบ้านๆของมึงนี่แหละคือเสน่ห์
ครับ
ซึ่งมึงไม่รู้ตัวมึงมักจะเขินไม่ยอมพูดอีสานมาพูดเสียงเหน่อเป็นคนภาคกลางแล้วมันมันสำเนียงอีสานน่ะเข้าใจเปล่ามันเป็นช่วงขณะหนึ่งที่เราเราเคยทำงานด้วยกันแล้วหลังจากนั้นก็คือน้องๆก็แยกย้ายกัน
ครับ ครับหมูมันมันได้หลายอย่างครับพี่อย่างพี่กับพี่แบงค์สอนในการเรื่องเป็นครีเอทีฟเป็นตัวของตัวเราเราต้องการนำเสนออะไรยังไงมันเป็นรูปแบบสำเร็จรูปที่พวกพี่สอนมาแล้วแค่ผมนำประสบการณ์นั้นมาปรุงแต่งในเรื่องของอีสาน
อืม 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 อืม
ที่ผมอยู่ผมเลยว่ามันเพิ่ม มูลค่าได้เยอะ
อือฮึ
นี่คือความเป็นมา
หลังจากที่ไปตกระกำลำบากที่กรุงเทพย้อนกลับบ้านเกิดตอนนั้นกลับมาเนี่ยกลับมาแล้วจะทำอะไรวะ
กลับมาตอนนั้นก็ยังไม่รู้แต่ก็เริ่มเก็บพระแล้วตอนนั้นเริ่มมีองค์ละสี่ห้าพันแล้วพวกเนื้อชานหมากหลวงปู่ขาว
อือฮึ เอาเงินสี่ห้าพันที่เกิดจากการเก็บออมเอาไปเช่าพระ
ครับเริ่มมาสามร้อยห้าร้อย
อืม
พันสี่พันอะไร
แล้วชีวิตก้าวเข้าสู่วงการพระได้ไงวะ
ต้องบอกว่ามันเป็นเพราะบุญหรืออะไรก็ไม่รู้ฟุกฟุกพี่เพราะอันนี้ผมเล่นพระเก่าหลวงปู่ขาวอยู่แล้วใช่ไหมครับหลวงปู่ดุลผมก็เก็บเข้าเรื่อยๆขายออกมันก็จะนานๆครั้งขายได้แต่มันก็เป็นเงินหมื่นสองหมื่นกำไร
อืม อืม
พอมีตังมีรายได้เตรียมกับเพื่อนๆว่าเอ้ยผมติดต่อพี่เจเรียบด่วนเจเรียบด่วนคือมือซ้ายมือขวาของพี่บอยท่าพระจันทร์ผมอยากไปร่วมพิธีด้วยผมอยากรู้ว่าเขาทำยังไง
จอร์จเริ่มต้นจากตรงนี้ทำยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ทีแรกจองมันมันหมดวัดแล้วทีนี้ผมเลยจองกับพี่เจเรียบด่วนพี่เจให้ผมชุดหนึ่งสองแสนอีกชุดหนึ่งสองแสนห้าผมก็เลยเช่าเพราะว่าผมชอบพี่บอยอยู่แล้วครับอยากได้พระที่แกสร้าง
มันคือการลงทุน
ครับมัน
ตอนนั้นมีเงินไหมเอาจริง
ไม่ครับพี่ก็ไปรวบรวมแล้วก็เช่ามาไม่ได้คิดว่าจะขายด้วยเพราะว่าเราชอบหลวงพ่อทองแล้วเราก็ชอบพี่บอยอยู่แล้วแบ่งกับเพื่อนเลย
อือฮึ
ผมเอาทองคำเอาหน้ากากทองคำไปก็ได้คนละเหรียญก็ดีใจพอกลับไปบ้านก็ดูในกลุ่มไปเลยเวลาผ่านไปเดือนกว่าเขาเล่นกันชุดนั้นแปดแสนห้าครับระยะเวลาผ่านไปไม่ถึงสองเดือน
อืม อือฮึ ชุดเจ้าสัวทองคำชุดนั้นแปดแสนห้า
ครับ รวบรวมจากเพื่อนเอาคืนมาก่อน <laughs> มันได้กำไรแล้วเราเราไปเอากำไรก่อนเขานัดเราส่งพระที่เขาใหญ่นะมึงไปเลยได้พระสองชุดวิ่งลงเขาใหญ่เลย
เช่ามาสองแสนขายไปแปดแสนห้าตั้งตัวได้เลย
ครับตั้งแต่วันนั้นผมก็เริ่มคิดแล้วโอ้โหพระใหม่ก็ไม่ได้แพ้พระเก่าเลย
หลังจากนี้เรามีต้นทุนละขายพระได้จอร์จทำอะไรต่อ
ใช่ครับ ทีแรกก็ยังไม่ได้คิดจะไปเส้นทางพระใหม่ครับพี่แต่ผมเป็นคนชอบถ้าวัดไหนดังเราลองไปไหว้ดูไปทำบุญปกติผมทำบุญผมจะไม่รอไหว้เกจิ
อืมอืมอืม อืม อืม
จะหยอดตู้บริจาคพันหนึ่งห้าร้อยแล้วก็ตะเวนไปเรื่อยๆจนวันนั้นมีพี่ชายคนหนึ่งที่อยู่กาฬสินธุ์
อืมอืม อืม
เขาว่าเฮ้ยถ้ามาทางสารคามให้ไปวัดนี้หน่อยนะเพื่อนดังมากเพื่อนทำเหมือนพ่อหลวงพ่อคูณเลยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่คำพันธ์ผมก็เลยไปพอไปเสร็จเห็นเจดีย์วัดใหญ่มากผมก็ไหว้เจดีย์จะกลับแล้วผมเลยไปเห็นสะพานที่มันจะข้ามไปศาลาแล้วก็ไปโบสถ์ผมเลยบอกเพื่อนเฮ้ยขับรถไปหน่อยถึงไม่เจอหลวงพ่อเราก็ได้ไหว้พระได้ดูวัดได้ครบพอไปถึงเห็นหลวงพ่อนั่งอยู่ผมเลยลงรถมามองดูเฮ้ยหลวงพี่หรือพระอาจารย์ทำไมนั่งคนเดียวแล้วอุปถากไปไหน
อืม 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 อืมอืม อืม
เพราะว่าปกติถ้าเราไปวัดอื่น
อืม
การเข้าหาการไหว้จะยากมาก
อืมเอาภาษาตรงๆเลยพี่ไปวัดมาหลายวัดเอาขออนุญาตนะพูดภาษาตรงๆไปไหว้วัดโดยเฉพาะวัดดังๆนะ
ครับ ครับ ครับ
จะต้องมีมาเฟียวัดเข้าถึงเจ้าอาวาสหรือเข้าถึงหลวงพ่อยาก
เดี๋ยว ครับ
แต่ที่วัดนี้ที่จอร์จเห็นคือ
ครับเข้าไปแกก็เรียกเลยมาแต่ไสมามาสุเจ้าเขามาพี่ผมก็เข้าไปครับหลวงพ่อผมก็ไหว้อยู่เจ้าอาวาสเพิ่นบ่อยู่บ่ครับผมมาว่าอยากไหว้หลวงพ่อสุริยันก็ค่อยนี่ละเอาซั่น
เออ อ้าวท่านเจ้าอาวาสเอง
ครับ
พระอาจารย์สุริยัน
ครับแกบอกเอาแขนมาคอยผูกแขนให้แกจะมีฝ้ายผูกแขนแกก็ผูกให้ครับก็เลยถามทำอาชีพอะไรโอ้ผมไปเช่าพระน้ำไอ้บอยพระอาจารย์มาครับผมกะตะเวนเช่าพระทองคำมาเรื่อยๆอันไหนที่ได้กำไรผมก็ปล่อยคอยชีสร้างพระอยู่รุ่นนึงซื้อรถโล่งบานเด้อ
อือฮึ อืม
ซื้อเหรียญเสมามีมีแบบไหมครับหลวงพ่อบ่มีมีใบจองไหมครับบ่มีซุปเจ้าสีเช่าบ่ผมก็มองดูหลวงพ่อผมว่าคุยกันง่ายเช่าครับ
อืม อืม อืม
ผมก็เอาเงินมาแสนหนึ่งเขียนชื่อลงจอร์จราชสีห์อีสานแล้วก็เบอร์โทรผมบอกว่าถ้าขายไม่หมดบอกผมเดี๋ยวผมจะมาเช่าเอง
อืม อืม จอร์จเช่าพระชุดทองคำของพระอาจารย์
ครับ ครับแต่ไม่มีใบจองไม่มีอะไรเลยเพราะตอนนั้นเพิ่งเริ่มพอทีนี้รู้ว่าพระรุ่นนี้มีราคาเราไปขายออกพอขายออกเรามีเงินมีเงินหลวงพ่อทำมันก็จะมีโควต้าชุดทองคำที่เหลืออยู่
อืม อืม
ผมก็เอาลงหมดเลย
เอาเงินที่มีทั้งหมดไปเช่า
เหรียญเสมาของหลวงพ่อสุริยัน
เนื้อทองคำ
ครับ
ที่เป็นชุดท็อปที่สุด
ชุดละแสนหรือแปดหมื่นนี่แหละช่วงนั้น
ตอนนั้นที่เช่าหมดหน้าตักเลยเป็นยังไงบ้าง
ผมก็ขายได้ชุดละแสนห้าแสนห้าก็ขายหมดเลย
ขายที่ชุดละแสนห้า
ครับ
เช่ามาแปดหมื่นขายหมดเกลี้ยงเลยกลายเป็นว่าลืมตาอ้าปากได้อีก
ใช่ครับตอนนั้นนั้นผมถามหลวงพ่อก่อนว่าวัดใหญ่ขนาดนี้ทำไมผมไม่เคยมาหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อไม่มีอุปถากเหรอ
อืม
ทำไมหลวงพ่อนั่งอยู่คนเดียวเขาบอกค่อยก็นั่งผูกแขนอยู่นี่ละซุ่มเขาก็ไปเฮ็ดเวียกก็ชี้ใส่น้องๆที่อยู่วัด
อืม อืม
น้องแต่ละคนก็ถูพื้นทำความสะอาดสถานที่ต่างๆซึ่งไม่มานั่งกันบุคคลเลยเพราะว่าทุกคนหลวงพ่ออยากให้เข้าถึงผมก็เลยชอบในแนวทางของน้องๆที่วัดแล้วก็หลวงพ่อที่สั่งสอนน้องๆผมเลยว่าผมก็พอเป็นเรื่องเพจอยู่นี่ว่าที่ได้มาจากพวกพี่ครับ
อ่า อืม อ่าอ่า
ถ้าวัดมีไม้เยอะขนาดนี้มันใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวผมจะทำให้คนมาไม่มีที่จอดรถเลยหลวงพ่อ
อืม เฮ้ย
ครับเดี๋ยวผมจะช่วย
กล้าพูดกับหลวงพ่อขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผมจะโปรโมทช่วยครับ
อ่า
เงินหลวงพ่อก็ไม่ต้องออกเพราะว่ามันมีเพจอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะต่อยอดให้ถ้าคนไลค์ติดตามครบหนึ่งแสนผมจะถวายคืนวัดตอนนี้ก็ถวายคืนเรียบร้อยหมดแล้วตอนแรกผมก็บอกเลยผมไม่รู้ว่าผมจะสำเร็จหรือเปล่าแต่ผมจะถวายมันสมองความคิดของผมให้กับวัดหมดเลยครับตั้งแต่วันแรกที่ผมเริ่มว่าจะทำเพจ
เชื่อไหมฮะไอ้จอร์จมันเอาความรู้สมัยนั้นเมื่อ
ครับ
หกเจ็ด ปีก่อนมันเอามาทำแฟนเพจนี้จนแฟนเพจเนี่ยครับภาพลักษณ์คือดีมากภาพนิ่ง
ทำให้วัด
artwork วิดีโอไอ้ความรู้สมัยนั้นเอามาทำให้วัด
ครับ ถามว่าหลวงพ่อตอนเด็กๆหลวงพ่อบวชอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอาจจะมีเรื่องเล่าจนกลายมาเป็นตำนานปฏิบัติธรรมแถวเมืองปาปะมากลายมาเป็นเพลงที่ดังที่สุด
อือฮึ
ไปปฏิบัติธรรมแถวเมืองป่าป่ามีผู้หญิงสวย
คนเข้าไปฟังยอดวิวต่างๆที่ได้จาก
อืม
YouTube เข้าบัญชีหลวงพ่อบัญชีวัดหมดทุกอย่างทั้งหมดให้วัดหมดเลยแต่ผมจะเป็นคนเอามาโปรโมทโพสต์อยู่ไม่หยุด
อือฮึ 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 ตอนนี้แฟนเพจของวัดเติบโตถึงขนาดไหนแล้ว
ติดตามอยู่หนึ่งแสนคนครับ
จากตอนแรกทำมีคนติดตามเท่าไหร่วัด
สองหมื่นกว่าสามหมื่น
ใช้เวลาสองปี
ใช่ครับสองเกือบสามทุกอย่างหลวงพ่อท่านทำไว้ดีหมดอยู่แล้ว
อือฮึ
ผมแค่เอาสิ่งที่หลวงพ่อทำปฏิบัติดีปฏิบัติชอบออกมา
นำมาประชาสัมพันธ์
ใช่ครับการที่ฝากเป็นลูกชายหลวงพ่อนี่ต้องย้อนกลับไปตอนที่ผมทำไร่อ้อยอีกครับ
อืมอืม
อยู่ติดกับป่าช้าผมเห็นพ่อกับแม่ผมฉีดยาอ้อยแล้วมันลำบากตอนที่ลงมากรุงเทพตอนแรกนะครับผมก็เลยเอานิ้วไปแตะดินป่าช้าขอให้ผมออกจากบ้านไปกลับมาแล้วมีเงินผมจะมาสร้างเมมให้กับหมู่บ้านผมก็ใส่หน้าผากแบบนี้หลังจากนั้นผ่านไปไม่ถึงสองปีหลังจากที่ผมกลับจากกรุงเทพไปผมก็เริ่มตั้งตัวได้ผมก็เลยได้สร้างเมมร่วมกับหลวงพ่อพอถวายเมมพ่อกับแม่ก็เลยถวายให้เป็นลูกในตรงนั้นครับ
อืม แม่เราเนี่ยบอกว่ายกให้จอร์จเนี่ยเป็นลูกชายของหลวงพ่อเลย
ครับ แม่กับพ่อหลวงพ่อก็บอกว่าเป็นแล้วเป็นมาโดนแล้วเป็นตั้งแต่ไปหาข่อยอยู่วัดมือแรกคุณข่อยผูกแขนเอาแล้วบ่ยากดอก
อืม อืม อืม
แล้วหลวงพ่อก็บอกตอนไปนอนป่าช้าว่าที่เจ้าสำเร็จมาได้มื้อนี้เพราะว่าผีอยู่ป่าช้านี่แหละค่อยปกป้องเจ้าไปใส่มาใส่เจ้าเลยปลอดภัย
อืม
ตลอดเฮ็ดหยังก็ขึ้นที่มาเฮ็ดนี่เขาก็มาเขาฝันข่อยอยู่ว่าเขาจะไปพุทธไปเกิดมาแล้วเขาขอบคุณข่อยหลายเติบนี่แหละมีมือนี้ได้เพราะ
บุญกุศลที่ทำเมน
บุญกุศลครับ และเรารับปากเขาด้วย
จอร์จเนี่ยก็คือเป็นโยมอุปถากอยู่เบื้องหลังวัดมาตลอดพี่ลูดในมือถือเห็นล่าสุดอะเห็นจอร์จถือพานพานหนึ่งแล้วในพานมีเงินอะมีแบงก์อะเป็นล้านๆเลย
เก้าล้านแปดแสนครับ
อันนั้นคือทำอะไร
นั่นคือคุยกับหลวงพ่อหลวงพ่อเลยว่าเหรียญฉลองโบสถ์มีใครทำยังหลวงพ่อหลวงพ่อก็บอกว่าเจ้าเฮ็ดบ่ผมเลยว่าเอ๊ะผมก็บ่เคยเฮ็ดจักเทียนะครับลองทำดูหมายชาติไว้ลูกรุ่นหนึ่งวัดหนึ่งจะสร้างได้ครั้งหนึ่งแล้วที่โบสถ์วัดป่าวังน้ำเย็นนี่คือเป็นไม้ตะเคียนทองที่ใหญ่ที่สุดในโลกสี่คนโอบครับแต่ละเสา
ซึ่งอลังการมากที่วัด
ครับมันเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วใครไปก็ต้องขึ้นโบสถ์เพราะฉะนั้นเหรียญฉลองโบสถ์จะขาดไม่ได้กับของวัดผมก็มาวิเคราะห์ที่ผมเคยผ่านมาจากเคยเช่ามีคนสร้างให้วัดผมก็เช่าช่วยเช่าช่วยเช่าช่วยคนนั้นมานี่มาสร้างผมก็เช่าเช่าผมเลยเก็บว่ายังมีที่คนเช่าเขายังไม่ได้ในสิ่งสิ่งไหนเราเอามาลงให้เป็นงานวัดให้หมดเพราะว่าเราไม่เอารายได้อยู่แล้วผลงานออกมากลายเป็นคนไปรอเช่าตั้งแต่ตีสองเช่าตะกรุดวันละสิบห้าดอกปลูกเสกเหรียญแจกทานผมราคาไปเหรียญละสามพัน
อ่า อืม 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 อืมฮึ รุ่นนี้คือจอร์จเป็นผู้สร้างเองเลยแต่สร้างในนามวัด
ครับ ใช่ครับ
ก็คือรับผิดชอบดำเนินการทุกขั้นตอน
ครับ แล้วขายสิบห้าวันสิบห้าคืนไม่มีใบจองใครอยากได้ไปเช่าที่วัดเหรียญละร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยครับมันจุดพีคทีนี้พอคนไปเที่ยวงานฉลองโบสถ์สิบห้าวันเนี่ยไปวันละพันกว่าคนเหรียญกระจายทั่วประเทศ
ผู้คนท่วมวัดแล้วเหรียญแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับจำนวน สามหมื่น เหรียญและทองแดงหมดเกลี้ยงครับผมยังตกใจเลยผมทำผมคุยกับหลวงพ่อหลวงพ่อก็ว่านี่แหละความดีไม่ทิ้งคนดีหลวงพ่อจะชอบพูดเราก็ไม่คิดว่าจะขายได้ขนาดนี้แม้นคนเขาอยากเฮ็ดบุญอยู่แล้วที่ผมถวายนะเก้าล้านแปดไม่ใช่เงินผมเงินของพ่อตาแม่ยายที่มาวัดคนละร้อยเก้าเก้านี่แหละ
หมดเกลี้ยง ของพี่น้องทุกคน
ใช่ครับเงินของทุกคนผมมีหน้าที่แค่รวบรวมและถวายไม่ใช่เงินผม
มาเช่าพระ เงินที่เป็นกองในพานนะที่ถวายพระอาจารย์สุริยันนะเก้าล้านกว่าบาท
ใช่ครับ
เอาตรงนะพี่ไม่เคยเห็นเซียนพระรุ่นใหม่คนไหนถวายเยอะขนาดนี้เลยทำไมกล้าถวายเยอะขนาดนี้
ถ้าสมมติเรามีเงินเราเราเช่าเก็บมาเหรียญละร้อยเก้าเก้าเวลาเราไปขายมันก็ได้สี่ร้อยห้าร้อยอยู่แล้วมันมีกำไรอยู่แล้ว
อืม อืม
ส่วนที่เป็นของวัดเอาให้วัดเพราะว่าชาวบ้านมาตั้งแต่ชลบุรีตั้งแต่กาญจนบุรีเขามาไกลเขาก็ต้องได้ในราคาของวัดบ้างหลวงพ่อก็นั่งผูกแขนนั้นสามารถให้ท่านจานได้เลยมาเที่ยววัดแล้วมันจะเป็นปากต่อปากคุยกันไปผมว่าแบบนี้เราช่วยวัดร้อยเปอร์เซ็นต์มากกว่า
อือฮึ
มี statement ในบัญชีอะไรหมดนะครับ
นี่นะฮะอันนี้คืออย่าบอกว่าลายเซ็นพระอาจารย์นะ
ใช่ครับเฮงเฮงท่านอวยพรให้ผมหลังวันที่ถวาย
อันนี้คือลายเซ็นนะครับของพระอาจารย์สุริยันอันนี้คือยอดเงินเข้าทั้งหมด
ปิ้นสลิปทุกสลิปออกมาทำเป็นรูปเล่มไว้หมดเพราะมันเป็นปรากฏการณ์พี่สิบห้าวันสิบห้าคืนทำไมถึงขายเหรียญหลวงพ่อได้เก้าล้านแปดผมก็ยังไม่อยากจะเชื่อเลย
อืม
จนสุดท้ายโอ้โหนี่บารมีหลวงพ่อจริงที่หลวงพ่อทำอะไรแล้วก็ทำจริงเสร็จทุกอย่างรถโรงพยาบาลสิบสี่คันรถฉุกเฉินเจ็ดคันอะไรวะเนี่ยจนมาเหรียญรุ่นนี้ได้พิสูจน์ทุกอย่างแล้วผมมีวันนี้ได้ก็เพราะหลวงพ่อผมไม่ได้เล่นพระหลักล้านแต่ผมมีวันนี้ได้เพราะพระหลักร้อยผมถึงบอกว่าบารมีหลวงพ่อ
อือฮึ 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 ผมขอดูหน่อยจอร์จไหนขอดูพระรุ่นที่น้องสร้างที่บอกว่าปาฏิหาริย์วัดแตกหน่อย
จะเป็นรุ่นตัวนี้เลยครับเหรียญฉลองโบสถ์ รุ่นสมปรารถนาบารมีครับ
พระอาจารย์สุริยัน
ครับออกวัดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับมีเช่าเฉพาะสิบห้าวันสิบห้าคืน
เอาตรง เช่าเฉพาะสิบห้าวันสิบห้าคืน
ครับ
ดูนะดูงานที่จอร์จทำนะเนื้อเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ
เป็น ทองแดงผิวไฟ ห่วงเชื่อม
ผิวไฟแบบงดงามมากแล้วแต่ละทองแดงผิวไฟนี่ก็คือจะมีลายต่างกัน
สีแตก ครับสีแตกต่างกันครับ
ถูกไหม เป็น signature ของแต่ละองค์เลยโอ้โหดูองค์นี้องค์นี้หน้าวัดตอนที่เปิดจองเขาเช่ากันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่ครับ ครับ
ตอนนี้เขาหากัน
แปดร้อยถึงหนึ่งพันบาทครับ
เขาเล่นหากันองค์ละพันแล้วเหรอ
ครับหลังจากที่ยังไม่เสร็จงานโบสถ์เลยก็มีประสบการณ์เพราะว่าช่วงเทศกาล
อือฮึ อืม
คนมาเช่ากลับไปรถก็คว่ำออกทีวีหลอด
อือฮึ
เพราะเหรียญนี้ครับประสบการณ์มีแล้วหวยออกรางวัลที่หนึ่งคนที่เช่าชุดทองคำไปก็รางวัลที่หนึ่ง
อือฮึ นี่มันอยู่ในวัดนะ
ครับ
พูดโกหกไม่ได้นะ
ใช่ครับ
องค์นี้พี่ชอบมากจอร์จเอาตรงนะสลับพี่คือพี่ไม่เคยเห็นมาก่อนองค์นี้เรียกว่าเนื้ออะไรฮะ
เนื้อนวะพายทองคำครับ
นวะพลายทองคำ
ครับ
อันนี้คือตั้งใจเลย
ใช่ครับตัวนี้เป็นทองคำตัวนี้เป็นเนื้อนวะ
โอ้โห
สีดำจะเป็นเนื้อนวะส่วนมากคนจะเรียกทองคำพายนวะ
อืม
เพราะว่าทองคำมันเยอะกว่านวะ
อ๋อโหงดงามมากจอร์จอันนี้ใครคิดถามจริงพี่อยากรู้คิดเองเหรอ
ตัวขอบผมผมคิดเองครับครับเพราะว่าเราสร้างพระให้กับวัดเราอยากจะห้อยแบบไหนสิ่งที่ดีที่สุดที่จะให้คนมาเช่าเราก็คำนึงถึงสิ่งนั้นเราทำเลยทุกคาถาหลวงพ่ออยู่ในนี้หมด
คิดเองเหรอ อือฮึ
ยันสมปรารถนาพญานาค
อืม
โบสถ์หัวใจพญานาคแล้วก็ข้างหน้านี่โดยเฉพาะฟันหลวงพ่อหรือลูกประคำ
อืม
หรือเหรียญเล็กๆเรานับได้หมดแล้วนี้ไม่มีไม่มีการเช่าหานะพี่ไม่มีราคาใบจองผมใส่สอยดาว
สวยมาก เอาเหรอ
ครับคนที่ไปร่วมงานวัดไปสอยดาวเลยบัตรละยี่สิบบาท
อือฮึ
บางคนก็ได้บัตรแรกยี่สิบบาทได้เลยบางคนก็เป็น
อือฮึ
สองพัน ก็ไม่ได้เหมือนกัน
อือฮึแล้วแต่ดวง
ครับตอนนี้ก็ราคาหมื่นขึ้นหมดแล้วก็เหรียญนี้ ห้าพัน บาทตลอดชีวิตการันตีราคาให้เลยมาขายกับผมได้
สมมุติไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่ก็ตามจอร์จรับ
ครับ
ห้าพัน บาท
มันก็เลยทำให้คน กล้าเข้ามาเล่นด้วยรูปแบบที่สวย
อืม
ราคามันก็เลยยิ่งไป
อยากให้พระมีคุณค่า
หลวงพ่อเคยบอกครับอย่าทิ้งลูกศิษย์ลูกหาค่อยเด้อเราก็เลยต้องทำอะไรที่มันอย่างเช่นเนื้อแจกทานนี่ทองแดงพายเงิน
อย่าพึ่งนะ
ผมแจกฟรี
นี่เนื้อจากทานทำขนาดนี้เหรอ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด องค์
อันนี้เป็นเนื้อทองแดงพลายเงินคือเหรียญแจกเนี่ยโดยปกติก็จะทำแบบตามมีตามเกิดทำลวกๆนะภาษาบ้านๆของเองนี่คือจัดเต็มเลยโอ้โหทองแดงพลายเงิน
ครับ ครับ ครับห่วงเชื่อมด้วยทุกตัว
มีหน้าคนถึงมากันในเที่ยงคืนวัดแตก
ครับถ้าเป็นรอตั้งแต่เที่ยงคืนตีหนึ่งจะเป็นตะกรุดทองแดงพายเงิน
นี่คือตะกรุดที่จอร์จบอกพี่ว่าสร้างแค่หนึ่งร้อยหกสิบแปด
ครับแล้วก็เช่าได้วันละสิบห้าดอก
มีแค่หนึ่งร้อยหกสิบแปดชิ้นเท่านั้นนี่คือหนึ่งในนั้น
ครับ
ตอนนี้ยังมีให้เช่าไหม
ตอนนี้ไม่มีครับ
ไม่เหลือแล้วที่ที่เอาให้ดูเนี่ยครับผมบอกก่อนนะเราไม่ได้มาขายเราไม่ได้มาให้เช่านะฮะ
ครับ อันนี้คือผมเก็บแล้วนะครับ
นี่คือเขาเก็บส่วนตัวเขาเป็นผู้สร้างเขาเก็บส่วนตัวนะครับไม่มีแล้วเหรียญรุ่นนี้ก็งดงามนี่คือ
ครับครับ มันจะเป็นรุ่นหนึ่ง
นี่คือเหรียญพระอาจารย์สุริยันรุ่นแรกจอร์จไม่ได้สร้าง
สร้างแค่หนึ่งหมื่นองค์ไม่ได้สร้าง
อันนี้คือวัดสร้างแบบเดิมๆเลยรุ่นแรก
ใช่ครับ
รุ่นแรกเนี่ยถือจะเป็นรุ่น signature นะจะเป็นรุ่นที่แบบตำนานถูกไหม
ครับ
วันนี้เขาเรียกว่าเหรียญทรงอะไรฮะ
เป็นทรงดอกทานตะวันพระอาทิตย์เพราะว่าชื่อหลวงพ่อก็บอกแล้วหลวงพ่อสุริยัน
สุริยันใช่ไหมครับ
ครับราคาก็ยังเก็บได้ครับเจ็ดแปดพันถึงหมื่นหนึ่งแต่อนาคตเหรียญนี้จะต้องแพงที่สุด
ตำนาน นี่จอร์จโชคดีมากนะที่หาเก็บทันตอนนี้คือหาแทบจะไม่มีแล้วนะ
แทบจะไม่มีแล้วครับ
งดงามมาก
ก็จะมีอีกนี่ก็จะเป็นเนื้อพวกเศษไม้ของโบสถ์ไม้ตะเคียนที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้อันนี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 ้
ตะกรุดทองคำ
อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่วัดวังน้ำเย็นเนี่ยคือโบสถ์สร้างจากไม้ตะเคียน
เอามาบดใส่กับผงพุทธคุณร้อยแปดผสมทุกอย่างทั้งจีวรเส้นเกศา
อันนี้ไม่ใช่รุ่นที่จอร์จสร้างนะฮะแต่เป็นรุ่นที่จอร์จไปเก็บทัน
ไม่ใช่ครับ ครับการเล่นผ้าของผมจะแตกต่างหน่อยนึงพี่
โอ้งดงามมาก อืมอืม
ผมจะไม่ได้เล่นเฉพาะอะไรที่ผมสร้างเพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบคิดว่าจะเป็นผู้สร้างตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ่า อืมอืม
ผมมีหน้าที่สนับสนุนงานวัดช่วยหลวงพ่อ
อืม เองก็เหมือนเป็นเด็กวัดอะ
ครับทุกรุ่นทุกอะไรที่น่าเก็บผมจะก็เก็บหมดแล้วก็มานำเสนอหมด
อืม อืมผมบอกเลยนะรุ่นแรกเนี่ยนะครับคนเก็บแน่นอนตำนานอันนี้คือมวลสารศักดิ์สิทธิ์ของไม้ตะเคียนอันนี้ควรมีไว้ในครอบครอง
ครับ
และก็เป็นรุ่นวัดแตกก็คือรุ่นของจอร์จจอร์จความตั้งใจของน้องเล่าให้พี่น้องที่ดูอยู่ฟังหน่อย
ตอนนี้ก็มีเตรียมงานที่จะช่วยหลวงพ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือวัดยังติดค่าที่อยู่ประมาณสามสิบกว่าล้าน
หลวงพ่อเนี่ยซื้อที่ไว้เพื่อให้เป็นสาธารณประโยชน์
ครับ จะสร้างพระใหญ่นั่งเมืองสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรจะมีงานใส่กฐินปีนี้ในวันที่
อืม
สิบเอ็ด สิบสอง พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ครับ
อืม
อาจจะได้ทำให้หลวงพ่ออีกสักรุ่นหนึ่งแล้วก็ให้วัดไว้จ่ายค่าที่ใจผมก็อยากจะวางมือแต่อาจจะเป็นปีละรุ่น
อย่าเพิ่งวางมือเพราะอะไรรู้ว่าในวงการพระยังขาดผู้สร้างดีๆถือว่าช่วยพระอาจารย์สุริยันถือว่าช่วยชาวบ้านเพราะว่าถ้าวัดมีชื่อเสียงวัดมีคนเข้ามาด้วยความศรัทธาชาวบ้านอยู่ละแวกนั้นเขาลืมตาอ้าปากได้ด้วย
ครับ
พี่อยากรู้ที่มาถึงจุดทุกวันนี้จากเด็กเลี้ยงวัวจนทุกวันนี้มีครอบครัวที่ดี มีบ้านมีรถมีทุกอย่างเกิดจากอะไร
ผมคิดว่าผมขยันอดทนแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งไม่กลัวความลำบากครับพี่
อืม
ขอแค่มีโอกาสได้ทำอะไรผมผมทำแล้วผมก็จำสิ่งนั้นมาสร้างกระบวนการของตัวเองเรื่องจะเอาเปรียบใครห้าบาทสิบบาทอย่างนี้ผมไม่เอาผมให้เขาทั้งหมดเลยแบบนี้ผมว่ามันโอเคกว่านี่คือแนวคิดของผม
รู้จักมันมา หกเจ็ด ปี ซื่อเหมือนเดิม
ครับ
บ้านนอกเหมือนเดิมก็ยังเป็นเหมือนเดิมและนี่คือความน่ารักความจริงใจของเด็กผู้ชายคนนี้จอร์จราชสีห์อีสานครับ
โยโย่ ราชสีห์อีสานฟาร์ม you know ฮู้จักบ่ โอ้ยอยากเห็นเจ้าผู้สาวสำน้อยอยากพาเจ้าไปเลี้ยงควายโตละล้าน